สวัสดีครับ ก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ เดี๋ยววันนี้มาบุกค่ายเสี่ยอิ๋วหน่อยครับ ทีมงานโชคนาวินเนาะ <laughs> เดี๋ยวรีวิวช่างให้ดูครับวันนี้กับรถเนาะ รีวิว 3M ก่อนครับ FM 3M ครับ 240 ครับ เกาะโบเนาะ สายท่อสแตนเลสครับ ลงจากเครื่องมานี่ออกมาด้านข้างเลยครับ แฝดสองครับ ตัวนี้นี่น่าจะเป็นช่างอุ้ยครับ เชื่อมเนาะ เชื่อมท่อสแตนเลสครับ ส่วนชุดหม้อลมนี่โปรฟิลสแตนเลสเหมือนกันครับ ชุบโครเมียมเนาะ <laughs> ผมก็ชอบพูดติดปากกับสแตนเลสเนาะ ชุบโครเมียมครับ ชุดลมโปรเฟีย นี่ 3M ครับ จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับ อ้อยในกล่องครับ กำลังทำกล่องท้ายอยู่ครับ ฝาท้ายเนาะ เดี๋ยวรีวิวช่วงล่างก่อนครับ ช่วงล่าง ZM ครับ แบบนี้นี่ไม่ใช่ 10 น็อตนะครับ เห็นบางคนนี่เขาพูด 10 น็อต 10 น็อต 10 น็อตนี่ต้อง เขาเรียกว่าดุม 10 น็อตครับ ตัวนี้นี่ 8 น็อตครับ ยัง 8 น็อตอยู่เนาะ น่าจะเป็นชุดโปรเฟียครับ ของนอกเนาะ ดูง่ายๆครับแหนบนอก 4 ตัวครับ แน่นได้ใจครับช่วงล่างตัวนี้ ช่วงล่างใหญ่ครับ 10 น็อตจะเป็นแบบนี้ครับ 10 น็อต นี่เนาะ 10 น็อตครับ ดุม 10 น็อตครับ ตัวนี้นี่เป็นดุม 8 น็อตครับ เป็นเหมือนตัวนี้เนาะ 36 นี่ครับ แต่ตัวนี้เป็นของอีซูซุครับ นี้นี่เป็นฮีโน่ ชุดช่วงล่างนอกครับ ตัวนี้นี่ได้ข่าวว่ายกมานี่ 200,000 200,000ครับ เทิร์นของเก่าด้วยเนาะ อู้ เจ็บใช้ได้ครับช่วงล่าง <laughs> นี่ช่วงล่างเต็มแล้วครับ ระบบเต็มแล้วเนาะ ผ่านแล้วครับ ยังเป็นสโลยกอยู่ครับ สโลเดิมเนาะ ชุดสโลเดิม 3M เดี๋ยวไปดูช่างกันครับ ช่างกำลังจัดทรงฝาท้ายอยู่ครับ ฝาท้ายนี่ ทรงนี้นี่วัยรุ่นพิมายครับ ได้ทรงมาจากวัยรุ่นพิมายเนาะ เพราะว่าแถวพิมายนี่เห็นทำทรงนี้เยอะครับ ตัดล่างครับ ตัดเฉียงล่างเนาะ ถ้าทรงมิตรผลนี่จะตรงลงมาเฉยๆครับ ไม่ตัดเฉียงแบบนี้เนาะ ทรงนี้นี่ทรงฝาท้ายทรงพิมายครับ <laughs> เพราะว่าผมไปถ่ายคลิปนี่เห็นมีแต่แบบนี้ครับ ทรงนี้เนาะ เชื่อมโดยอาจารย์เยาครับ กำลังทำเนาะ ทำคนละคันครับ คันนั้นนี่เมกานี่ อาจารย์ไข่ครับ กำลังไล่เชื่อมอยู่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูรอบคันครับ ครับ รอบคัน โอ้ คันนี้ก็จะวิ่งครับ วิ่งอ้อยเนาะ อันนี้อาจารย์แอลครับ <laughs> กำลังใส่ฝาท้ายอยู่ครับ <laughs> แม่หลายช่างครับวันนี้ <laughs> ตาเจ้าจะไปเรียนอ้อยมัดดินะ <laughs> ป๋าจะไปวิ่งอ้อยมัดครับตัวนี้ <laughs> ดูรอบคันครับ โอ้ ชุดลากพ่วงครับ ระบบเต็มเหมือนกันครับ ชุดลากพ่วงพร้อมเนาะ ชุดลำโพง โอ้ ช่วงล่างสะใจมากพี่น้อง แหนบแค่สี่ตัวนี่ก็เอาอยู่ครับ ช่วงล่างเนาะ ZM โอ้ นี่ครับ สุดจัดตรงนี้ครับ แม่ น่าจะ 400 ลิตรครับตัวนี้ เท่าโอ่งมังกร <laughs> โอ้ ใหญ่เหลือเกินครับ ปีเนียมครับ ตัวนี้นี่ 400 ตา 400 ครับ เหลือๆครับ วิ่งได้เป็นเดือนครับ <laughs> โอ้ ไม่รู้ว่าเต็มถังหรือเปล่าครับ แต่ละวิกเนาะ โอ้ ถังสวยครับ
มันได้ครึ่งถังแล้วแม่เนาะ แค่นี้ได้
<laughs> 3M ครับ โอ้ สวยหล่อเหมือนกันครับคันนี้
นี่ด้วย ว่าแต่น้ำมันมี น้ำมันมี
<laughs>
ติดแล้วมันก็บ่ไปแล้วก็
คันนี้นี่ใส่ท้ายแล้วก็น่าจะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูคู่กันครับ คู่กันนี่ครับ ท้ายก็เสร็จแล้วครับ ทรงพิมายครับ ตัวนี้นี่เป็น 1M ครับ 1M เนาะ โอ้ ปีเนียมเหมือนกันครับ <laughs> ตัวนี้นี่น่าจะอยู่ 300 ลิตรเนาะ 300 หรือ 200 ลิตรครับ ถังนี้ 1M ครับ ชุดช่วงล่างนี่ชุดเพลาเดิมครับ แต่ชุดแหนบนี่เป็นของนอกแล้วเนาะ เป็นชุดแหนบนอกแล้วครับ เหมือนตัวนั้นแล้วครับ ตัว 3M เนาะ เอาคร่าวๆไวๆครับ รีวิวให้ดูครับ ค่ายนี้เขามีแต่รถแรงๆครับ ส่วนอาจารย์ไข่นี่กำลัง modify ชุดท้ายใหม่ครับ หอมหวนนี่ ตัดท้ายออกอีกครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรช่าง ตัดท้ายออกทำไมครับ มันยาวโพดเตี่ย โอ้ มันยาว มันยาวครับ <laughs> ตัดท้ายออกอีกครับ ดูเหล็กที่ตัดออกครับ อาจารย์ไข่เนาะ กำลังตัดท้ายออกอยู่ครับ ตัดท้ายออกแล้วก็จะเสร็จแล้วครับ เชื่อมใหม่ครับ ยาว ยาวนี่มันชนลูกเนาะ เพราะว่าลูกไม่ได้ต่อยาวครับ ลูกก็จะประมาณนั้นครับ ลูกเมตรหนึ่งบ่อาจารย์ ต่อ
ตัวนี้บ่ต่อ เนี่ย 3 เมตรเลยครับ
โอ้
ต่อ 3 เมตร
อ๋อ ของหอมหวนนี่ไม่ได้ต่อครับ ลูกไม่ได้ต่อเนาะ เพราะว่ารถวิ่งในไร่ครับ สามยี่ครับ เสี่ยหนุ่มเนาะ หรือว่าหอมหวนครับ ชื่อนี้นี่น่าจะคุ้นหูใครหลายๆคนอยู่ครับ หอมหวนเนาะ เก๋าญี่ปุ่นครับ เก็บทรงครับ เก็บอะไรเนาะ <laughs> โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันครับตัวนี้ ดูครับ ครอบแคปครับ จัดเต็มเหมือนกันครับ แหม ขออนุญาตเจ้าของรถครับ นี่ครับป้ายเนาะ หอมหวนครับ ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ <laughs> วันนี้มาแอบถ่ายครับ แอบถ่าย เอาคร่าวๆไปเลยครับ แม่ ค่ายนี้นี่มีแต่รถหล่อๆพี่น้อง นี่ครับ ชื่อของเขา หอมหวนครับ หอมหวน ป้ายครับ หอมหวนวิ่งในนามโชคนาวินครับ เป็นพี่น้องกันเนาะ โอ้ เอาเรื่องครับคันนี้ เมกาโลดอนครับ สามยี่เนาะ <laughs> ส่วนท่อนี่ช่างอุ้ยเหมือนกันครับ น่าจะช่างอุ้ยครับ ช่างอุ้ยครับ เดินเนาะ รอยเขี้ยม ตรงข้อต่อข้องอ นี่ครับ ออกมาแบบนี้เลยครับ โอ้ อยากได้อยู่พี่น้อง แต่ยังไม่มีตังค์ซื้อสแตนเลสครับ <laughs> น่าจะ 304 ครับ เลส 304 เนาะ ดูรอยเชื่อมครับ ตัวนี้ โอ้ ถึงเทอร์โบไหม ถึงครับ ถึง ไอเสียพอดีเนาะ ออกจากเทอร์โบพอดีเลยครับ นี่ครับ แม่ ตลอดเส้นครับ ตลอดเส้น ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งครับ ออกท้ายนี่ เอ้ย ออกท้ายนี่สองหรือเปล่า ท้ายเดียวครับ 36 นี่ก็เดียวครับ นี่ ดูรอยเชื่อมอาจารย์ไข่ครับ <laughs> ตัดท้ายครับ สามเหลี่ยมไม่ได้ต่อเนาะ ก็เลยขยับท้ายเข้าอีก เพราะว่าลูกน้องใส่นี่ ยาวอย่างเดียวครับ จัดหนักจัดเต็มอย่างเดียวเนาะ <laughs> ก็เลยได้ตัดออกครับ นี่หอมหวนครับ รถเสี่ยหนุ่มเนาะ สวยครับ สามยี่คันนี้ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ